ค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้อยจะไปส่งจดหมายไปที่กรมสวัสดิการแรงงานใบเอาเงินเดือนของแม่ไหย่น้อยนะคะ แล้วก็จะเอาขนมเค้กลูกเกดใส่ไข่นะคะไส้ไข่นะคะ ไปให้น้องชายพ่อใหญ่พอดีสิไปเก็บผักนำนะคะ เพราะว่าบ่มีผักกินแต่ว่าบรรยากาศก็บ่ให้เลยค่ะฝนนะคะ ดูสิครึ้มเฮ็ดจั่งใดก็บ่หยุดตกนะคะ ถ้าจนกระทั่ง5 โมงแลงแล้วนะคะ เมื่อ5 โมงแลงแล้วก็จำเป็นต้องไปแล้วค่ะเพราะจำเป็นมันสิไปส่งเอกสารอยู่แล้วหั้นนะก็เลยสิแวะไปเอาผักให้เสร็จฝนตกก็ต้องไปตอนนี้รอพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ออกมา เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ในการเก็บผักค่ะมาเอาผักน้องชายพ่อใหญ่บ่อยู่นะคะ กดกิ่งแล้วก็บ่อยู่รถก็บ่อยู่ก็เลยเอาขนมเค้กห้อยไว้หน้าบ้าน ส่วนอีพ่อใหญ่ก็ <laughs> เปิดหัวเก็บเอาเองนะคะ งามหลาย Jättefin น่ะฝนตก På under jättefin kan ta under också.
Ja.
บอกเพิ่นว่าเอา Jag packa hjälpa eller du packar själv?
I take.
ถามว่าจะให้เก็บจอยบ่บ่เพิ่นสิเก็บเอง
Take so much.
อืม
Last time I must slänga.
Nej, nej, men det är bättre gott.
This.
อืม
Oh.
นี่เขากินผักชีลาวแบบนี้ค่ะ กินแบบมันออกดอกแบบนี้จั่งกินนะคะ อันใบจั่งซี้บ่กินเดะ กินอยู่หั้นบ่ค่อยกินเขาสิไอ้ที่มันออกดอกจั่งซี้เขาจั่งสิกินนะคะ คุณน่ะแรดิชกำลังงามแรดิสะหัวใหญ่ค่ะ นั่นโอ้ว่ามันแรดิชค่ะ อันนี้บ่แม่นแรดิช Vad är det darling? Inte rädis.
Nej.
Nej. Broccoli.
Nej.
Nej.
I don't think. I think.
Saladkål.
Nej.
Nej.
Not name. Ah.
คิดบ่ออก ตอนแรกว่ามันแรดิชบ่แม่นเบิ่งใบแล้วมันบ่แม่น
Kohlrabi.
อ๋อ Kohlrabi ถ้ากินใบมันสิคล้ายๆคะน้าใบอ่อนมันน่ะแต่ว่าเขาบ่ให้ตัดนะคะ เอาไปเฮ็ดเป็นราดหน้าได้นะคะสำหรับใบมัน หอมหัวใหญ่เพิ่นงามแล้ว ขึ้นหัวแล้วพุ่นค่ะแรดิชจุ่มหนึ่งฝนตก เป็นตาหน่ายเปียกแฉะค่ะแรดิชซุ่มหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นแครอทนะคะ พี่น้องแครอทแครอทใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วนะคะสำหรับแครอท อันนี้ก็ต้น ไอ้สตรอเบอรี่ ถึงหิมะมามันก็ตาย เบิดหิมะมันก็เกิดขึ้นเองนะคะ อันนี้หัวแดงๆที่อันพ่อใหญ่กินกับพวกซอสนะคะกับพวกมันต้ม พวกอาหารบางอย่างที่เป็นหัวแดงๆแม่น้อยจำชื่อบ่ได้ มันสิเป็นหัวแดงๆดอก พุ้นน่ะก็แรดิชคือกันค่ะ ไปแล้ว มันแฉะ มันเก็บยาก ไปก่อนค่ะ เอาไปพอได้กินมื้อแลงก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ มันแฉะ มันเก็บยาก มันฝน แรงนะ อ่ะ ไปเก็บ ไปซ้ำพอได้กินก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ มันเอาไปแล้วมันไปล้างแล้วมันแฉะ แม่น้อยบ่มักผักแฉะๆนะคะ มาเก็บตอนมันแห้งๆ มันจั่งสิแซ่บ ไปแล้ว พุ้น ทางพุ้นก็เริ่มวายแล้ว ตอนนี้ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ จะเป็นใบไม้ร่วงแล้วนะคะ สังเกตดูใบไม้นะคะ สีไม่ค่อยเขียวแล้ว มันจะเริ่มเป็นออกเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อีกเดือนหน้านี่ค่ะ ปลายเดือนหน้าก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดี ไปหาซื้อข้าวต่อนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ